สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาดูเรื่องที่จะทำให้คุณใจฟูกันในช่วงนี้นะคะ ว่าคือเรื่องอะไร ไพ่ใบแรกนะคะ คือไพ่ Lover นะคะ เกี่ยวกับความรักขึ้นมาใบแรกเลยนะคะสำหรับคนที่โสดอยู่นะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอคนแวะเวียนเข้ามาทำความรู้จักนะคะ คุณในช่วงนี้มีไพ่ Judgment ตามมานะคะ ใบที่สองเนี่ย เป็นไพ่ของการอธิษฐานร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะ หรือว่าเป็นไพ่ของการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยนะ สิ่งที่คุณอยากได้มากๆ แล้วมันไม่มาถึงคุณสักทีเนี่ย แล้วกำลังจะได้รับนะคะ ในสิ่งที่คุณปรารถนาค่ะ เป็นไพ่ของการปล่อยอดีตได้นะ อดีตที่มันลบๆแย่ๆนะคะ อยากให้ปล่อยมันทิ้งไปนะนะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามาแทนที่ แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะ Judgment ขึ้นมาเนี่ย เป็นเรื่องที่ดีด้วยนะ เกี่ยวกับถ้าเป็นเรื่องความรักนะคะ อืม ทำไมไพ่ความรักชาวตุลเนี่ย สามใบแรกนะคะ ขึ้นมาโดดเด่นอย่างนี้นะ เอ่อ ไพ่ Judgment เนี่ย ถ้าคุณมีสเปคนะคะ อาจจะอยากได้รูปร่างแบบนี้ คนหุ่นแบบนี้นะคะ หรือว่าลักษณะท่าทางแบบนี้เนี่ย บางที Judgment เนี่ย คุณอาจจะได้แบบแตกต่างกันไปเลยนะคะ แต่เข้ามาแล้วทำให้คุณสบายใจนะ คุณอาจจะเปิดโอกาสให้คนคนนี้เข้ามาศึกษานิสัยใจคอกันนะคะ เพราะไพ่ Lover นะคะ คือการศึกษานิสัยใจคอเป็นไพ่ของการออกเดท การปรับจูนอะไรบางอย่าง เรียนรู้นิสัยกันนะ ไพ่หกถ้วยนะคะ เป็นไพ่ของการพบรักใหม่นะคะ ขึ้นมา ไพ่ใบนี้นะคะ เอ่อ คือการได้พบคู่ที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันน่ะ เข้ามาแบบเซอร์ไพรส์สุดๆเลยนะคะ คล้ายๆไพ่ Judgment เนี่ย คุณอาจจะไม่คิดว่าคนแบบเนี้ยจะมาชอบฉันเหรอนะคะ แล้วเขาก็เข้ามาเฉยเลยนะคะ หรือว่าคนที่มีอายุต่างจากคุณเยอะๆก็ได้นะ หกถ้วยขึ้นมาค่ะ หรือว่าเป็นคนเก่าๆ คุณอาจจะเคยพบเจอคนคนนี้นะคะ มาในอดีตอย่างเงี้ยนะ หรือว่าเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนสมัยเรียนนะคะ คนที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันนะคะ เป็นคนที่เข้ามาแล้วแบบมันมีอาการเดจาวูเกิดขึ้นนะ เหมือนคุณเคยต้องเคยแบบ ฉันต้องเคยรู้จักกับคนคนนี้มาแน่ๆเลยนะ หรือว่าต้องเคยมีการพูดคุยอะไรบางอย่างนะคะ แล้วคุณมีความผูกพันอย่างประหลาดเนี่ย คือไพ่หกถ้วยค่ะ มีไพ่ Magician ขึ้นมานะคะ มา มาเรื่องการงานกันบ้างนะคะ Magician เนี่ยจะโดดเด่นที่สุดเรื่องเกี่ยวกับงานนะคะ โดยเฉพาะงานใหม่ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ถ้าใครกำลังสมัครงานไว้อยู่นะคะ กำลังรอผล คุณมีโอกาสที่จะได้ Magician ขึ้นมาแล้วตามด้วยเก้าถ้วยเนี่ย มันคือการสุขสมหวังนะคะ ในสิ่งที่คุณอยากได้ มีไพ่ Judgment เนี่ยขึ้นมาด้วย เหมือนคุณไม่คิดหรอกว่า อืม ที่นี้นะ มีคนแข่งขันกันสูงจังเลย เอาคนน้อยมากๆ แล้วอยู่ดีๆคุณได้เฉยเลยแบบเนี้ยนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝัน เป็นไพ่ของการพลิกชะตาชีวิตอะไรบางอย่าง หรือว่าในช่วงนี้ถ้าชาวตุลนะคะ คุณมี plan มีไอเดียอะไรบางอย่างอยู่ในหัววิ่งแล่นเต็มไปหมดเลยนะ คุณอาจจะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆ อย่างที่คุณไม่เคยทำมาก่อนก็ได้นะคะ เป็นงานพิเศษ job พิเศษนะคะ งานฟรีแลนซ์แบบนี้ หรือว่างานที่ต้องใช้วาทศิลป์นะคะ เพราะว่า Magician เนี่ยมีดาวพุธเป็นดาวประจำไพ่นะคะ ดาวพุธเกี่ยวกับการเจรจาการสื่อสารอะไรบางอย่างของคุณเนี่ยจะทำเงินทำทองให้แก่คุณนะคะ Magician ขึ้นมา แล้วมีไพ่เก้าถ้วยนะคะ เก้าถ้วยมีหลายความหมายนะคะ การสุขสมหวังได้นะคะ หรือว่าเป็นไพ่ของ เอ่อการได้พบเจอกับคนที่เคยแต่งงานมาก่อนอะเจอพบเจอพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณได้เจอพบรักใหม่เนี่ยมีหกถ้วยขึ้นมาเนี่ยแล้วก็มีไพ่ Lover ขึ้นมาด้วยค่ะ เป็นคนโปรไฟล์ดีก็ได้นะ อาจจะประสบความสำเร็จนะคะ ในหน้าที่การงาน หรือว่าหน้าที่การเงินได้เช่นกันนะคะ มีไพ่ เจ็ดไม้เท้าขึ้นมาค่ะ เจ็ดไม้เท้า การมีอุปสรรคอะไรบางอย่างนะคะ ส่วนใหญ่ในชีวิตในสายงานนะคะ เพื่อนร่วมงานอาจจะขัดแข้งขัดขา มีการแข่งขันนะคะ มีการนินทาลับหลังอะไรพวกนี้ แต่ว่าเวลาเจ็ดไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย เหมือนทองแท้ไม่กลัวไฟรนน่ะ จะว่าก็ว่าไปนะคะ คุณก็นิ่งๆเฉยๆของคุณ หรือว่าใช้ความสามารถนะคะ พิสูจน์ตัวเองให้บริษัทให้เจ้านายได้รับรู้ ถ้าเกี่ยวกับด้านความรักเจ็ดไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย ต่อให้จะมีคนแวะเวียนเข้ามานะคะ มาทำความรู้จักชาวตุลเนี่ย แต่เหมือนคุณก็ยังเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเสมอนะคะ ไม่อยากลองผิดลองถูกนะ ไม่อยากจะเสียเวลานะคะ ให้กับคนที่ไม่ใช่ มีไพ่ Emperor ขึ้นมานะคะ ไพ่ใบนี้มีชาวเมษนะคะ เป็นชาวประจำไพ่มาจากเรือนปัตตนินะคะ เรือนคู่ครองนะ คู่ค้าคู่สัญญาของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอคนที่โปรไฟล์ดีเนี่ย Emperor ขึ้นมา เก้าถ้วยขึ้นมา คนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้นะคะ มีความต่างจากคุณแบบสุดขั้วไปเลยเนี่ย ไพ่ใบนี้มีดาวอังคารนะคะ เป็นดาวประจำไพ่ คุณมีดาวศุกร์นะคะ เป็นความต่างอะไรบางอย่าง แล้วมันลงตัวก็ได้ หรือว่าเป็นชาวต่างชาติก็โดดเด่นนะคะ ไพ่ใบนี้ลักษณะเด่นเลย แต่ว่าจะชาติไหนศาสนาไหนคนไทยแท้ได้หมดเลยเช่นกันนะคะ ตอนนี้ถ้าชาวตุลคนไหนเนี่ยต้องการได้รับการ approve อนุมัติอะไรบางอย่างนะคะ จากผู้มีอำนาจในสายงานจากลูกค้าคนสำคัญนะคะ หรือจากบริษัทจากสถาบันอะไรบางอย่างเนี่ย คุณต้องการให้ผู้มีอำนาจในสายงานนั้นจรดปากกาเซ็นอะไรบางอย่างนะคะ คุณมีโอกาสเนี่ยสูงมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะงานใหม่ตำแหน่งใหม่การโยกย้ายเนี่ยนะคะ Magician ขึ้นมาไพ่ Emperor ขึ้นมาค่ะ หรือว่าคู่ครองช่วงนี้จะให้การอุปถัมภ์คุณในเรื่องบางเรื่องนะคะ มาจากเรือนปัตตนิของคุณเนี่ยนะคะ เป็นไพ่ Emperor ขึ้นมา ไพ่หนึ่งคทาขึ้นมาค่ะ ไพ่หนึ่งคทาเนี่ยนะ มันคืองานใหม่โอกาสใหม่ๆนะคะ หมายเลขหนึ่งจุดเริ่มต้นอะไรบางอย่าง คุณกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆ อย่างที่คุณไม่เคยได้มาก่อนได้เนี่ย Magician ขึ้นมานะคะ ใครรองานอยู่มีโอกาสประสบความสำเร็จเลย โปรเจกต์ใหม่ก็ได้นะคะ สิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อนแล้ว อาจจะมีใครบางคนเนี่ยตามจาก Emperor แนะนำอะไรคุณบางอย่าง เหมือนเปิดทางอะไรคุณบางอย่างเนี่ยทำให้คุณเนี่ยได้รับโอกาสในเรื่องบางเรื่องค่ะ โอกาสที่คุณอยากได้ก็ได้เนี่ยไพ่หนึ่งคทาขึ้นมานะคะ หรือว่าเกี่ยวกับการทำธุรกิจส่วนตัว การเป็นนายของตัวเองเนี่ย การ เอ่อ เป็นงานฟรีแลนซ์อย่างเงี้ยนะคะ ได้หมดเลยหนึ่งคทาขึ้นมา มีไพ่หนึ่งคทาขึ้นมาใต้ไพ่หกถ้วยนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาคนนี้นะ อาจจะนำโอกาสใหม่ๆนะคะ ชีวิตอะไรใหม่ๆให้กับคุณก็ได้นะคะ เราก็มีไพ่ Hierophant ค่ะนะ ไพ่ Hierophant เนี่ยมีชาวพฤษภนะคะ เป็นชาวประจำไพ่ ช่วงนี้ถ้าสมมุติว่าชาวตุลคนไหนเนี่ยอยากจะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ในระดับที่สูงขึ้นหรือว่าซื้อหนังสืออะไรแบบนี้มาอ่านเองก็ได้นะ หรือว่าเข้าคอร์สเรียนออนไลน์สั้นๆเนี่ย คุณมีเกณฑ์ค่อนข้างที่จะโดดเด่นค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การคุ้มครองแล้วก็สนับสนุนคุณในช่วงนี้นะ มีไพ่ Judgment นะคะ การอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องบางเรื่องเนี่ย แล้วไพ่ของพระสังฆราชนะคะ ก็ดันขึ้นมาอีกนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างชาวตุลนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ ด้านความรักเลยนะคนที่เข้ามาอายุต่างจากคุณเยอะๆเนี่ยมีไพ่หกถ้วยขึ้นมา Hierophant ขึ้นมา หรือว่าผ่านการแต่งงานมาก่อนนะคะ ช่วงนี้ชาวตุลอาจจะอยากอยู่กับตัวเองเยอะนะ อยากจะอยู่อย่างสมถะ อยู่อย่างสันโดษ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะปรงกับความรักไปเลยก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้คือคนที่เข็ดขยาดกับความรักเนี่ย <laughs> อยู่กับ อยู่กับตัวเองแล้วก็มีความสุขดีนะ เหมือนกับอาจจะเคยผิดหวังกับความรักมามากๆแล้วไม่ได้โฟกัสเกี่ยวกับความรักอีกแล้วนะคะนะไพ่ใบนี้เลย ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้ใกล้ชิดกับครอบครัวนะคะ พ่อแม่ญาติพี่น้องหรือว่ามีเกณฑ์ได้ไปร่วมงานพิธีอะไรบางอย่างนะคะ ที่เกี่ยวกับศาสนาหรือว่างานแต่งงานได้เช่นกันไพ่สามถ้วยขึ้นมาค่ะ ไพ่เกี่ยวกับการพบรักอีกแล้วนะคะ ไพ่ Lover หกถ้วยสามถ้วยนะคะ ไพ่เนี่ยเก้าถ้วยขึ้นมา ยังไงเสียปีนี้ชาวตุลก็ยังโดดเด่นเป็นที่หนึ่งเกี่ยวกับด้านความรักนะคะ อยู่ดีนะ สามถ้วยขึ้นมาเนี่ยเกี่ยวข้องกับการได้พบเพื่อนใหม่ๆนะคะ พบกัลยาณมิตรนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนอาจจะแนะนำใครบางคนให้คุณรู้จักได้ หรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์จากการเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ หรือว่าในช่วงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ hang out ปาร์ตี้สังสรรค์นะ เป็นไพ่ของการปาร์ตี้อะไรบางอย่างนะคะ การรวมกลุ่มการทำกิจกรรมนะคะ สันทนาการเนี่ย คุณอาจจะมีเกณฑ์การพบรักจากการเข้าร่วมกลุ่มกิจกรรมใหม่ๆได้นะคะ สามถ้วยขึ้นมา หรือว่าเพื่อนบางคนเนี่ยอาจจะนำสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆนะคะ บอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณแล้วทำให้คุณมีโอกาสในการทำงานการหาเงินใหม่ๆได้เช่นกันนะ สามถ้วย เป็นไพ่เกี่ยวกับการได้พบคนที่มีนิสัยลักษณะนิสัยนะคะ คล้ายๆกันได้นะอืมนะคะ เช่น คุณอาจจะพบเจอคนที่ถูกใจนะคะ ถูกคอกันแล้วเข้ามาเกื้อหนุน support กันนะคะ มีไพ่ King ถือเหรียญนะคะ ขึ้นมา มีทั้งไพ่ King ถือเหรียญ Emperor เก้าถ้วยขึ้นมาเลยนะ เอาด้านความรักก่อนนะคะ เพราะมันตามสามถ้วยขึ้นมาเนี่ย จะบอกเป็นคนโปรไฟล์ดีเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นได้ถึงเจ้าของกิจการ มีตำแหน่งสูงๆในบริษัทนะคะ หรือว่าได้รับกิจการมรดกจากทางบ้านได้เช่นเดียวกัน นะถ้าเกี่ยวกับด้านการทำงานทั่วไปเนี่ย ถ้าตอนนี้คุณกำลังดิวกับลูกค้าที่เป็นลูกค้ารายใหญ่นะคะ แบบเงินถุงเงินถังแบบนี้นะ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ในการทำงานสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ ถ้าตอนนี้คุณต้องการทำอะไรร่วมกับคู่ตัวเองนะ การค้าขายการลงทุนการทำกิจการนะคะ ร่วมกันเนี่ย เป็นโอกาสดีมากๆเลยนะ คู่จะให้การ support สนับสนุนคุณนะคะ มีไพ่ King ถือเหรียญเนี่ยหนึ่งคทาขึ้นมาแล้วก็เป็นไพ่ Magician นะคะ ขึ้นมาด้วยนะอลิสขออีกสองใบสุดท้ายนะคะ ให้กับชาวตุลนะคะ เป็นไพ่ Justice ขึ้นมาค่ะ เป็นไพ่ประจำชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ไพ่ Justice ขึ้นมาเนี่ย เพราะฉะนั้นใครที่กำลังสอบบรรจุสอบแข่งขันนะคะ สอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสอบเพื่อไปเรียนต่อเนี่ย โอกาสที่จะประสบความสำเร็จ หรือว่าตอนนี้ระวังคนที่เข้ามานะคะ จะมาหวังผลประโยชน์จากชาวตุลซะหน่อยนะ มีไพ่ของ The Fool ขึ้นมาค่ะ ไพ่ The Fool เป็นไพ่ของการเดินทางนะคะ เป็นไพ่ของการทำอะไรใหม่ๆ อย่างที่คุณไม่เคยทำมาก่อนเนี่ย คล้ายๆไพ่ Magician ขึ้นมานะ สองใบนี้นะคะ เป็นไพ่หมายเลขศูนย์ไพ่ใบแรกนะของสำหรับยิปซีขึ้นมาค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับด้านการทำงานใหม่ การทำอะไรอย่างที่คุณไม่เคยทำ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้โยกย้ายไปอยู่ในที่ถิ่นใหม่ๆนะคะ อย่างที่คุณไม่เคยไปมาก่อนได้ เช่น การเปลี่ยนงานใหม่แล้วคุณต้องพบปะผู้คนสังคมการทำงานใหม่ๆแบบนี้นะคะ การย้ายบ้านย้ายเคหสถาน ย้ายบ้านเรือนแม้กระทั่งย้ายไปอยู่ต่างประเทศ อลิสขอไพ่ Oracle นะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีตุลสามใบเท่านั้นนะคะ เรามาดูกันเลย เป็นไพ่ของจดหมายนะคะ ขึ้นมาใบแรกนะ ใบที่สองนะคะ เป็นไพ่ของ The Cloud ค่ะ ใบที่สามนะคะ เป็นไพ่ของ Clover นะ โอเค มาดูใบแรกนะคะ ไพ่จดหมายขึ้นมาเนี่ย มันคือการได้รับข่าวดีในเรื่องบางเรื่องได้ ได้ทุกเรื่องจะเป็นเรื่องการงานการเงินนะคะ ความรักได้ รักทางไกล รักออนไลน์ รักที่มีระยะทางที่สมัยก่อนมันต้องส่งจดหมายหากันนะคะเนี่ย หรือว่าคนแปลกหน้าแบบไม่คุ้นเคยเนี่ย ค่อนข้างเด่นเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับการงานได้เช่นกันนะ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีในเรื่องบางเรื่องนะคะ มีไพ่คลาวขึ้นมาค่ะ เป็นไพ่ของเมฆหมอกอะไรบางอย่างนะ อะไรที่มันคลุมเครืออะไรที่มันไม่ชัดเจนนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์ status ตอนนี้ฉันเป็นอะไรกับเขานะ ตอนนี้นะคะ มีไพ่ของ Clover ขึ้นมาเนี่ย คุณรอแล้วรออีกนะ มีไพ่ของ Judgment ขึ้นมาด้วยนะคะ มันคือไพ่ของการรออะไรบางอย่างเนี่ย คุณกำลังจะได้รับข่าวดีนะ มีไพ่ทั้งจดหมายแล้วก็เป็นไพ่ของ clover ขึ้นมาค่ะ วันนี้จบแล้วนะคะกับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ขอบคุณค่ะ